รถจากอุลตร้าแมนมาแล้วนะครับ คันที่2นะครับชุดที่2 5208จอดนะครับ ด้านหลังนั้นก็จะเป็นขบวน 985 นะครับ Alstom CC14 ทำขบวน มาแล้วครับ 5208 พาหูกับ QSY 5213 นะครับผม ไปแล้วครับ เข้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับผม